สวัสดีครับ วันนี้ก็นำการดูดวงแบบ DIY นะครับ หลายๆคนไม่เข้าใจว่า DIY คืออะไร DIY ย่อมาจาก Do it yourself ครับ สามารถดูได้ด้วยตัวเอง จะมีดวงอะไรล่ะที่เราสามารถดูได้ตัวเองครับ มาฟังกันดูครับ เราจะได้ดูได้ตัวเอง แล้วก็ไปดูให้เพื่อนได้ด้วยครับ ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ วันนี้จะเป็นชื่อตอนที่ว่า ทายคู่จากเลขบัตรประชาชนครับ หลายๆคนนะครับ ก็มีเลขบัตรประชาชนอยู่แล้ว หรือมีกันทุกคนเลยนะครับ ลืมไป <laughs> เลขบัตรประชาชนเนี่ย เราสามารถนำเลขตัวเลขที่อยู่ในเลขบัตรประชาชนนะครับ มาทำนายเนื้อคู่ได้ เชื่อไหมล่ะครับ โอ้โห ก็คือเรานำเลขบัตรประชาชน 3 ตัวท้ายนะครับ โดยปกติเราก็จะมีเลขบัตรประชาชน ซึ่งประกอบไปด้วย 13 ตัวอักษร 13 ตัวเลขครับ 3 6 4 9 9 0 0 1 7 5 5 9 0 อย่างนี้นะครับ แต่เลขที่จะสามารถมาทำนายเนื้อคู่ได้ จะเป็นตัวเลข 3 ตัวท้ายนั่นเองครับ อย่างสมมุติว่าตัวเลข 3 ตัวท้ายคุณรวมกันเป็นตัวเลขคุณเป็นตัวเลข 950 อย่างเงี้ยครับ คุณก็นำ9 มาบวกกับ 5 แล้วก็บวกกับ 0 ครับ ก็จะได้ 14 ใช่ไหมครับ คราวนี้ก็แยกเลข 14 เป็น 1 กับ 4 มาบวกกันได้หมายเลข 5 แล้วก็ไปดูคำทำนายได้เลยครับว่า เนื้อคู่คุณจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับ คราวนี้จะพูดช้าๆลงอีกนิดนะครับ วิธีการในการที่จะทำนายเนื้อคู่จากเลขที่บัตรประชาชนครับ ธรรมดาเลขที่บัตรประชาชนเราจะมี 13 หลักครับ ให้ดู 3 หลักท้าย หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาเลยนะครับ ดู 3 หลักท้ายครับ สมมุติ3ตัวเลข 3 หลักท้ายเป็นเลข 1 2 3 นะครับ เราก็เอา 1 บวก 2 บวก 3 ก็จะได้ 6 ครับ ก็ไปดูผลการทำนายได้ที่เลข 6 ทันทีเลยครับ แต่ถ้าเราเอาเลข 3 หลักมาบวกกันแล้ว สมมุติเป็นเลข 5 5 5 เราเอา 5 บวก 5 บวก 5 มันก็จะได้ 15 ใช่ไหมครับ ถ้า 15 ก็คือต้องเอาเลข 1 กับ 5 มาบวกกันอีกที ทำให้เหลือตัวเลขเดียวก็เลข 6 เหมือนกันครับ เราก็ไปดูผลการทำนายของเลข 6 ได้เลยว่า เนื้อคู่ของเราเป็นอย่างไรครับ จากเลขที่บัตรประชาชน ส่วนแม่นไม่แม่นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ จะได้ทราบว่าประเด็นนี้แม่นหรือไม่แม่นแค่ไหนนั่นเอง เรามาดูตัวเลขกันเลยครับ ถ้าใครรวมกันตัวเลข3ตัวท้ายแล้วผลรวมสุดท้ายออกมาเท่ากับเลข1นะครับ เลข1เป็นคนรักศักดิ์ศรีมากครับเด็ดเดี่ยวกล้าทำกล้าแสดงออกเป็นผู้นำที่ดีเรื่องความรักค่อนข้างละเอียดอ่อนครับ ถือความรักเป็นใหญ่ ลงทุนเพื่อความรักได้ทุกอย่างนั่นเอง สำหรับเลข1นะครับ ต่อมาเลข2ครับ เลข2ใครรวมผลรวมของเลข3ตัวท้ายของเลขที่บัตรประชาชนได้2ก็คือลักษณะจะเป็นคนไม่ชอบอยู่คนเดียวครับค่อนข้างใจอ่อนมักมีคนมาหาเพื่อตักตวงผลประโยชน์ความรักก็จะหวานแหววจนทำให้คนอื่นอิจฉาครับ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากเพื่อนฝูงรักใคร่นั่นเองครับ ต่อมาเลข3นะครับ เนื้อคู่ของคุณไม่ค่อยดีนักครับเพราะมีปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อย เรื่องความรักต้องระวังมือที่3มักมีคนทำให้ความเกิดความแตกแยกครับ ควรใส่ใจคู่รักของคุณแม้จะมีปัญหาเข้ามามากแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเสมอครับ คราวนี้เรามาดูเลข4กันบ้างครับ เลข4เป็นคนกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจเรื่องความรักจัดว่าดีทีเดียว มีเพศตรงข้ามให้ความสนใจเสมอความรักจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาเลข5ครับ เป็นคนที่หยิ่งในตนเองไม่ชอบพึ่งพาใครมักจะช่วยเหลือตัวเองมากกว่า เป็นคนค่อนข้างคิดมากเรื่องความรักเลขนี้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากนะครับแต่อย่าเลือกมากเกินไปแล้วล่ะถ้ารอนานแล้วอาจจะรอเก้อก็ได้นะครับ เรามาดูเลข6กันบ้างครับสำหรับเลข6ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนักนะครับเอาตัวรอดไปได้ตลอดเวลา พยายามแต่งตัวให้ดีๆเข้าไว้จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณครับ เรื่องของความรักแล้วไม่มีปัญหาอะไรต้องเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง คนหมายเลขนี้ไม่ค่อยอยู่เป็นโสดนานนักเท่าไหร่ครับ เรามาดูเลขต่อมากันบ้างครับเลข7เลข7เป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่เสมอ เรื่องชีวิตดีครับแต่ความรักจะทำให้ปวดหัวอยู่บ่อยๆไม่ค่อยลงรอยกับคู่นัก อยู่ติดกันแล้วจะมีปากเสียงครับ ก็คำแนะนำก็คงต้องอยู่ห่างๆกันบ้างก็ดีครับ ต่อมาเรามาดูเลข8กันบ้างครับ เลข8จะเป็นคนที่ขยันกล้าตัดสินใจเปิดเผยและไขว่คว้าสิ่งดีๆเรื่องความรักไม่มีปัญหาครับแต่บางทีสนุกจนลืมคนรักไปเลยต้องให้เวลากับคนรักบ้างนะครับ ต่อมาเลข 9 ครับ เลข 9 ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จอยู่เสมอไม่ต้องพึ่งคนอื่นมากนัก เรื่องความรักต้องระวังหน่อยเพราะจะทำให้ปวดหัวมีมือที่สามมาให้ยุ่งยากนั่นเอง วันนี้ก็ครบแล้วนะครับจำนวน เลขที่1ถึง9นะครับ คราวนี้ใครได้เลขอะไรก็ลองดูครับว่า จะมีความแม่นยำแค่ไหนนะครับในการทำนายเนื้อคู่จากเลขบัตรประชาชน เป็น คำทำนายที่สามารถที่จะดูได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับหรือจะดูให้เพื่อนก็ได้ครับ ในที่ผมดูสำหรับผมเองแล้วผมว่าแม่นพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะแม่นเหมือนที่ผมได้ผล หรือเปล่านะครับ ยังไงก็ติดตามชมตอนต่อไปได้ที่ช่อง VZMART นะครับสะกดง่ายๆเลยครับ vzmart.com อย่าลืมกดติดตามกันนะครับกด Subscribe ที่ปุ่มแดงๆหรือกดที่ลิงก์ก็ได้ครับที่เป็นรูป YouTube ที่อยู่ด้านบนเล็กๆด้านขวามือครับ เราแค่ล็อกอินด้วย Gmail แล้วก็กด Subscribe ได้เลยไม่ยากนะครับแล้วมาติดตามกันตอนหน้าครับว่า จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ